อยเก้าสิบเก้าได้สองก้อนค่ะปึ๊กปึ๊กปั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 ก ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นสบู่แก้ฝ้านะคะทุกคน
เปิดนม มาแล้วจ้ะโอ้ยจัง
ว้าย มึงมึงบอกมึงจะพูดไงมึงบอก มึง
ต้อนรับตัวอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้ มึง
อาจารย์เบียร์มาแล้ว
ว่าโมบามาก
นั่ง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 อาจารย์เบียร์มาแล้ว
อันนี้เดินขบวนพาเหรดนำทางนะคะ
นำทางอาจารย์เบียร์อาจารย์อาจารย์เบียร์
ขอเชิญพบกับอาจารย์เบียร์ค่ะ
อาจารย์นั่ง อาจารย์เบียร์
เอาทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดขาวล่ะ
ฮะ
อะ
ซักไม่ทันหรือยังไง
ไม่ทัน
ซักไม่ทันนะ
อาจารย์เบียร์มา
เอออาจารย์นะบอกว่าจะมาวัน
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อาจารย์เบียร์เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่
ทุกคน ทุกคนดูมึงดูอย่างแรกนะสัดส่วนความสูงอาจารย์เบียร์ก่อนนะคะขอขอขอทานโทษนะคะอาจารย์ เออมึงดูไอ้ไอ้แท้ๆมึงเคยคอดมั้งมึงยืนแต่มึงยืนมึงยืนมึงเทียบเทียบสัดส่วนนะเออ
ก็เนี่ยเนี่ย
มึงดูมึงดูเอออาจารย์เบียร์นะคะสัดส่วนความสูงปกติเห็นแต่อาจารย์นั่งนะคะแล้วก็คว่ำกระโถนนะคะวันนี้ดูสัดส่วนความสูงนะคะนะ สัดส่วนความสูงนะคะอ่านี่
นี่
นะคะโอเคนะคะอ่าต่อไปขอเชิญนั่งค่ะ
โอเค อาจารย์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 โอ้ยอาจารย์มาได้ปัญหาแม่
วะ
อ่ะ
กูเอาของกู
มามาสบู่
สบู่กูเหมือนกัน
ตอนนี้เก้าพันคนครับตอนนี้
สบู่ เฮ้ย
กูใคร
สบู่ด็อกเตอร์
สบู่ดรมัลลิกาเดี๋ยวว่าจะให้อาจารย์เอาไปขัดที่อาสม
อ๋อ ขัดอะไร
วะ
ขัดถามได้
สบู่อันนี้ขัดหน้าอันนี้
เออ